มาดู hornor สองร้อย Pro กัน ตัวนี้จะเปลี่ยนจอ กาวจะเหนียวหน่อยนะ เพราะว่า รุ่นพวกนี้ กาวทำมาอย่างดีเลย หน้าจอจะเป็นจอโค้งราคาค่อนข้างจะสูง มือใหม่ ควรศึกษาให้ละเอียด ก่อนที่จะลงมือทำ อันดับแรกเราก็ถอด อชุดอุปกรณ์ออกก่อน จอรุ่นนี้จะมีมาเฉพาะจอนะครับ ดังนั้น การถอดจอก็จะยุ่งยากหน่อย และก็การวางกาวนะครับ เราจะทดสอบหน้าจอก่อนก่อนที่เราจะ ประกอบเข้าไป ว่าจอปกติไหม แล้วก็ จองานนี้จะเป็นงานแท้นะครับ สังเกตง่ายๆนะครับ ถ้าเป็นงานแท้นะครับ ขอบจอจะเต็มนะครับ ขอบจอจะไม่ล้นเข้ามานะครับ ประมาณนี้ครับ ขอบจอนะครับ จะเต็ม นะครับ ดูเลย เราก็จะทดสอบเบื้องต้นนะครับ การกดปุ่มระบบทัชสกรีนนะครับ ว่าใช้งานได้ปกติไหมนะครับ ทดสอบทัชสกรีนก็ลื่นลื่นแบบนี้นะครับ ลื่นปืนลื่นปืน เราก็จะประกอบหน้าจอเข้าไปใหม่ นี่ครับ ทดสอบโอเคถือว่าได้ ทีนี้เราก็จะ ถอดชุดอุปกรณ์ออกก่อน อย่างเช่นบทแบตเตอรี่แล้วก็หน้าจอเก่า งานก็ค่อนข้างจะ ต้องใช้ทักษะนิดหนึ่งนะครับ เพราะว่ากาวจะเหนียว แพจออยู่ใต้แบตเตอรี่แล้วก็ต้องถอดออกนะครับ แล้วก็ ในส่วนของหน้าจอ ก็จะเป็นแบบนี้ครับ เป็นจอโค้ง จอรุ่นนี้จะหายากเลยนะครับ จะเป็น hornor สองร้อย Pro นะครับ ถ้า ตระกูลพวกนี้ ต้องสั่งนะครับ แต่ถ้ามาที่ร้านก็ร้านก็สามารถ มีของให้นะครับ เหมือนตัวนี้เลยนะครับ ทีนี้เราก็ประกอบจอใหม่เข้าไปนะครับ แล้วก็ เอาอุปกรณ์เดิมนั่นแหละครับ เข้าไปเหมือนเดิม จอรุ่นนี้จะเป็นจอแท้แล้วก็สามารถใช้แบบ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ได้ปกตินะครับ สำหรับงานซ่อมนะครับ สามารถ คอมเมนต์ใต้คลิปหรือว่า ทักแชทสอบถามราคาได้ ก็จะตอบทุกทุกท่านนะครับ อ่ะทีนี้ประกอบเสร็จเราก็มาทดสอบดู เพิ่มแสงลดแสงดูนะครับ สีสวยนวลตานะครับ เหมือนเดิมเลย ระบบทัชสกรีนก็ถือว่าใช้ได้ปกติ จอ ไม่ล้นเข้ามานะครับ เป็นจอแท้นะครับ ขอบปกติ ขอบเต็มปกติ การทัชสกรีนก็ลื่นเหมือนเดิม หลังจากที่เราประกอบเสร็จ อันนี้ทดสอบก่อน หลังจากที่เราจะใส่ฝาหลัง ทีนี้เราก็จะใส่ฝาหลังเข้าไปเหมือนเดิม ก็เป็นอันเสร็จขั้นตอนการเปลี่ยนหน้าจอของ hornor สองร้อย Pro